กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับ วันนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายเรียกได้ว่าเป็นช่วงพิเศษจริงๆ ต้อนรับวันปีใหม่ไทยครับ วันสงกรานต์วันนี้เรามาเยี่ยมบริษัทหนึ่งครับ เป็นบริษัทขายตรง เรียกว่า ห้า ปีที่แล้วเป็นบริษัทน้องใหม่ แต่วันนี้เองก้าวกระโดดครับ มาเป็นอันดับ สาม ของประเทศไทย บริษัท Aimstar Network เราก็ไปชมกันครับว่ามีความอลังการความยิ่งใหญ่ของบริษัท Aimstar อย่างไรบ้างครับ ติดตามชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้องของท่านประธานนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าบริษัทนี้เองมีการเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ จากทันตแพทย์หญิงรภาวัชรศรีโรจน์ท่านเองเป็นประธานผู้ก่อตั้งบริษัท Aimstar Network จำกัดขณะนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกที่บอกว่าเข้ามานี่เห็นความอลังการของ Aimstar นะ
อ๋อต้องขอบพระคุณมากค่ะ
ครับเวลาแค่ห้าปี อยากเรียนถามคุณหมอว่ามีแผนอย่างไรบ้างครับ ในการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่ สี่ห้า ปีจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ
คือเราเองเรามองว่าธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันต้องทำกันด้วยชีวิตนะคะด้วยความรู้สึกมันมันไม่ใช่ตลอดระยะเวลาไม่ใช่เราทำธุรกิจอย่างเดียวเรากำลังสร้างสังคมในสิ่งที่เรามีความสุขแล้วเราจะอยู่กับธุรกิจนี้สังคมนี้ไปได้ตลอดชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเราก็เลยวางแผนว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันต้องสำเร็จแน่ๆมันต้องเติบโตแน่ๆถ้าเราทำอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องเราก็เลยวางรากฐานของวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าสถานที่ไหนที่เป็นที่ที่เขาเรียกว่าคือคนที่ชอบเรียนรู้หรือที่เรารู้สึกว่าเขาเรียกว่านักปราชญ์หรืออะไรเงี้ยคือคนที่ชอบเรียนรู้หรือว่าสังคมที่แบบ
ครับ
ผู้คนรักการเรียนรู้อย่างเงี้ยมันจะเป็นสังคมที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วมันน่าอยู่
ครับ ใช่
แล้ววันนี้ก็เหมือนกันค่ะวันนี้ในขณะที่ธุรกิจ Aimstar เราเรามีสมาชิกล้านกว่ารหัสแล้วเนี่ยนะคะสังคม Aimstar เราก็คือน่าอยู่
ครับ
แล้วก็ทุกคนอยู่กันอย่างแบบเรียกว่าอะไรอะที่นี่คุณหมออยากบอกว่าที่นี่มันไม่มีความขัดแย้งนะคะที่นี่ก็คือทุกคนสร้างธุรกิจด้วยความรักค่ะ
ครับใช่ใช่ ผมอยากเรียนถามคุณหมอว่าภาพที่ที่เรากำลังอยู่กันณตอนนี้
ค่ะ
กับอดีตที่ตอนคุณหมอก่อตั้ง Aimstar เนี่ยเป็นภาพนั้นไหมฮะ
จริงๆมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะคือถ้าในความรู้สึกคุณหมอนะเพราะว่าคือมันอยู่ที่ว่าเรานั่งอยู่ตรงไหนแต่เราก็รู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีต่อคำว่า
ครับครับ อ๋อ
Aimstar ต่อธุรกิจ Aimstar เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันมันก็คือความรู้สึกแน่นๆเหมือนเดิมเลยเนี่ยตอนครั้งแรกที่เราเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วก็คือเปิดอยู่ที่อาคารพักเพลินจิตใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นอาคารของเราเองเพียงแต่ว่าเราใช้พื้นที่บางส่วนในการก่อร่างสร้างบริษัทขึ้นมา
ครับ ใช่ ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่เรียนทุกท่านนะคะว่า Aimstar เราเองเรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการทำธุรกิจนะคะ
ครับ
เราทำธุรกิจตามขนาดที่เหมาะสมกับการเติบโตของเรา
ครับ
พอหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีแล้วก็ขยายขยายจนไม่รู้จะขยายไปไหนแล้วเราก็เลยต้องออกมาสร้างเป็นอีกตัวตึกตัวอาคารหนึ่งเพื่อที่จะให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับรองรับการให้บริการกับสมาชิกเราค่ะ
ถ้างั้นผมต้องถามแล้วครับคุณหมอครับว่า
ค่ะ
ภาพในอนาคตเป็นไงบ้าง นั่นหมายถึงกลยุทธ์นะฮะว่าสมมติปี ห้าสี่ เป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปเป็นไง
ค่ะ
ภาพของ aimstar นะครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วคุณหมอก็เห็นภาพ
ค่ะ
aimstar ณวันนี้
ใช่นี่เป็นห้าปีที่สองห้าปีที่สองที่ปีที่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ่
จะห้าปีที่สอง ใช
ค่ะ
ภาพจะเป็นยังไงบ้างครับ
ภาพห้าปีที่สองเนี่ยอยากบอกว่าเป็นภาพห้าปีที่สองที่จะตื่นเต้นมากๆเพราะอย่างที่ทุกๆท่านทราบนะคะ
ครับ อืม
เรามีแผนในการวางให้ธุรกิจ aimstar เติบโตโดยที่เรามองว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
บริษัท Aimstar Network ที่เป็นบริษัทเครือข่ายของคนไทยจะต้องติด top สิบของระดับโลกให้ได้เพราะฉะนั้นห้าปีนี้เป็นห้าปีของการเติบโตอย่างแท้จริงเลยเพราะเราถือว่าพื้นฐานต่างๆทุกอย่างพร้อมหมดละปีนี้เราก็จะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆของ
อืม ครับ
aimstar เนี่ยเราบุกแน่นมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่มกรากุมภามีนานี่เราใจเรารู้สึกไปจนถึงเดือนเดือนไหนต่อเดือนไหนแล้วนะคะตอนนี้เดือนมีนาคมถามว่าปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรอบการเรียนรู้ใหญ่ๆที่จัดเป็นประจำเป็นประจำทุกเดือน
ครับ
รอบหนึ่งสองสามหมื่นคนที่มาเรียนรู้กันเนี่ยก็ยังเป็นรอบ The Winner
ครับ
เดือนมกราเดือนกุมภาเดือนมีนาเรามีเสริมด้วย Business Spotlight เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเราดูปีที่แล้วปีที่แล้วผู้นำของเราที่เติบโตขึ้นมานะคะพอมาปีนี้ผู้นำเราที่เติบโตขึ้นมาเขาก็คือเติบโตขึ้นไปต่อในขณะที่มีผู้นำใหม่ๆเติบโตตามกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นในลักษณะของการดูแลองค์กรธุรกิจมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะการดูแลองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่มากๆกับองค์กรธุรกิจขนาดไม่ใหญ่มากกับขนาดกลางๆกับขนาดเล็กๆมันแตกต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
เราก็คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมีการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดมุมมองแนวคิดเพื่อที่ให้เติบโตไปด้วยกันได้ในลักษณะของการเรียนรู้ทุกๆเดือนเราก็คือแน่นแล้วก็ในแง่ของการเดินทางไปต่างประเทศของเราเนี่ย
ครับ
เรามีไปสัมมนาผู้นำที่เซี่ยงไฮ้แล้วเราก็มีไปสัมมนาผู้นำที่ญี่ปุ่นทริปญี่ปุ่นที่เราไปมาเนี่ยเป็นทริปที่เรียกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไปกันทั้งหมดห้าร้อยแปดคนนะคะ
ครับ
ห้าร้อยแปดคนตอนเราบินไปเนี่ยเราไปสายการบินไทยทั้งหมดสามลำ
เครื่องบินสามลำ
เราไปวันที่สามถึงวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดมีนาเราบินกลับมาตอนกลับมาเราต้องกลับมาถึงสี่ลำแต่ทุกคนกลับมาแบบปลอดภัยหมดเลยแล้วหลังจากนั้นพอวันที่เก้าเราถึงได้ทราบว่ามันเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิซัดญี่ปุ่นแบบรุนแรงเลยอะไรเงี้ยสาขาเราที่เพิ่งแบบขยายนะคะอยู่ที่โตเกียวชิบูย่าก็อยากบอกว่าก็เดชะบุญนะคะสาขาเราไม่ได้รับผลกระทบตึกไม่ได้ถล่มนะคะแล้วก็ข้าวของทุกอย่างคือปลอดภัยหมดเลยเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะญี่ปุ่นมาตรฐานของการก่อสร้างของเขาส่วนใหญ่จะสูงอยู่แล้วรองรับการเกิดแผ่นดินไหวอยู่แล้วถ้าว่าเราไม่ได้อยู่ตรงโซนที่แบบมันแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม สึนามิขึ้นใช่ ครับ ครับ
เราก็เลยแต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากสตาฟของเราที่อยู่ที่นู่นก็มีทั้งคนไทยแล้วก็มีทั้งคนญี่ปุ่นด้วยสตาฟที่เป็นคนไทยตอนนี้อยู่เมืองไทยหมดเลยนะคะ
กลับมาหมดแล้ว
เพราะเพราะอย่างที่เราทราบว่าคนไทยกลับมากันตั้ง แปดพัน กว่าคนใช่ไหมคะก็สตาฟเราก็อยู่เมืองไทยกันหมดแล้วบางคนบอกคุณหมอเป็นห่วงงานอะอยากจะกลับไปเปิดให้บริการแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เขาไม่ยอมให้กลับอะค่ะคุณพ่อคุณแม่บอกมันยัง
<laughs> ครับ อ่าฮะ
aftershock อยู่เป็นระยะระยะแล้วก็เรื่องของกัมมันตภาพรังสีไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงเขาก็ห่วงลูกเขากันใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ คุณหมออย่างนี้เราเอ่อจะเรียกได้ไหมว่า
ค่ะ
อันนี้คือแผนก้าวแรกในการที่จะ go inter ของ aimstar
คุณหมออยากบอกว่า การที่เราจะ go inter เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราเปิดมาสองปีแล้วนะคะแต่ตอนนี้เราขยายขยายจากพื้นที่เดิมประมาณ
ครับ ครับ
สามถึงสี่สิบ ตารางเมตรขึ้นมาเป็นสามร้อยห้าสิบตารางเมตรคือทั้งฟลอร์เลยพวกเราอาจจะงงว่าสามร้อยห้าสิบตารางเมตรทำไมถึงเป็นทั้งฟลอร์
ครับ ครับ
ตึกที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะคือพื้นที่เขาค่อนข้างจะราคาแพงทีเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่
แล้วโดยเฉพาะชิบูย่ามันก็เหมือนกับสีลมบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพงมากเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะเราเองเราขยายแล้วอย่างที่บอกค่ะ
แพงมากที่นั่นแพงมากใช่
พอเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมันก็เป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาขนาดใหญ่แต่ถามว่าตัวของเราเองที่เราเป็นบริษัทเนี่ยเราก็เราก็รู้สึกดีใจว่าอย่างน้อยบริษัทเราที่นู่นปลอดภัย
ครับ ครับ
แล้วเราก็คิดว่าในวิกฤตมันมีโอกาสจริงๆนะตอนนี้คือคนญี่ปุ่นก็เริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่า
ใช่
งานงานเดียวมันไม่ปลอดภัยหรอก
ครับ
คนเราส่วนใหญ่มันก็ต้องทำงานสักสองงานสามงานมันจะปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เวลาที่เรามีผลกระทบอะไรต่างๆขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างธุรกิจ Aimstar เนี่ยมันไม่ต้องมีหน้าร้านมันไม่ต้องมีการลงทุนแล้วความเสี่ยงก็ไม่มี
ครับ ครับ
คือวันนี้คุณหมออยากบอกว่าอย่างจำนวนคนที่ สูญเสียหรือว่าสูญหายแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยแล้วคนที่ยังอยู่ต่อแล้วทำยังไงกันต่อแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเขาได้เจอโอกาสทางธุรกิจที่มันสามารถเป็นมรดกตกทอดได้อะ
ครับ
วันนี้อย่างน้อยคนที่อยู่ต่อก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างเหลือเอาไว้นะคะคุณหมอก็มองในลักษณะนั้นค่ะ
ครับ ครับผมอยากเรียนถามคุณหมอนิดหนึ่งว่าเพราะเมืองไทยเองเนี่ยโตโตอย่างก้าวกระโดดเรียกได้ว่าห้าปีเนี่ย Aimstar เนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับสาม
เราสร้างประวัติศาสตร์
ถูกต้องครับเรียกว่าต้อง
ประวัติศาสตร์ ของของประเทศไทยเลยมีคนถามคุณหมอว่าเป็นประวัติศาสตร์ของระดับโลกไหมพอดียังไม่ได้เช็คนะคะแต่ถ้าเช็คประวัติศาสตร์เมืองไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยห้าปีเนี่ยสูงสุดก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านแต่ของเราอยู่ที่
ครับ
สี่พันเก้าร้อย เท่าไหร่นะ
เรียกว่าแตะแตะห้าพันละเอาเอาตัวเลขกลมๆแตะแตะคือห้าพัน
เก้าร้อย เก้าร้อยหนึ่งล้านค่ะประมาณนั้นเพราะว่าปีก่อนหน้าเรา หนึ่งพันเก้าร้อย ปีนี้เรามาเป็นสี่พันเก้าร้อย
ใช่ใช่
เหมือนขึ้นมาอีก สามพัน ล้านอ่ะใช่ไหมคะอืม
ผมอยากผมอยากเรียนถามคุณหมอว่าเสียงตอบรับในญี่ปุ่นเป็นไงบ้างหลังจากที่เราไปเปิดมาสองปี
เขาเสียงตอบรับในญี่ปุ่นเขารู้สึกว่า Aimstar ไม่เหมือนธุรกิจเครือข่ายอื่นๆที่เขาเคยเจอ
ครับ
เขามีความรู้สึกว่าเขามาประชุมกับ Aimstar อย่างวันนั้นที่เราประชุมโอกาสทางธุรกิจที่ญี่ปุ่นแล้วพอดีผู้นำเมืองไทยเราก็ไปสัมมนาด้วยก็เลยได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กันด้วยคนญี่ปุ่นก็มีความรู้สึกว่าทำไมคน
ครับ ครับ
Aimstar ไม่เหมือนคนแบบไม่เหมือนคนขายตรงหรือไม่เหมือนคนเครือข่ายที่เขารู้จักทุกคนดูดูธรรมดาธรรมดาดูเหมือนกับเป็นคน
ฮะ
เหมือนกับคนทั่วๆไปอ่ะเพราะว่าลักษณะคำพูดคำจาของเราเราก็ไม่ได้ออกแนว motivate แล้วแต่ละคนส่วนใหญ่ก็คือเป็นคน anti เครือข่ายด้วยซ้ำแต่เขาบอกว่าจริงๆเขาไม่
ใช่
anti ผลลัพธ์ที่เกิดจากธุรกิจเครือข่ายนะแต่เขา anti วิธีกระทำวิธีทำธุรกิจเราก็เลยบอกเขาว่าจริงๆใน
ครับ
Aimstar เราเราปลูกฝังว่าเราจะไม่ทำธุรกิจที่ทำให้ใครอึดอัดไม่ทำธุรกิจที่ทำให้เราสูญเสียความภาคภูมิใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำก็คือเป็นธุรกิจที่มันสวยงามแล้วสังคมที่สวยงามเราสามารถอยู่ได้ช่วยชีวิตนะคะพอเขาเข้ามาเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นไปอย่างที่เราพูดจริงๆแล้วเขาก็อยู่ได้แล้วเขาก็เติบโตได้ทุกคนที่เข้ามาก็รู้สึกแบบนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการเติบโตที่ต่อเนื่อง
ครับ อืม ครับ
อาจารย์จะสังเกตว่าธุรกิจเครือข่ายเรารู้อยู่แล้วว่าสวยงามขนาดไหนแต่
ใช่
เราเอะใจอยู่นิดนึงแล้วทำไมธุรกิจเครือข่ายไม่เติบโตอย่างต่อเนื่องทำไมโตโตแล้วก็หยุดโตโตแล้วก็หยุดเพราะอะไร
ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าอะไรอะไรมันหายไป
อือฮึ
ผู้คนที่เข้ามาเขาเข้ามาแล้วเขาก็หายไปนะคะเพราะเขาอยู่ไม่ได้มันไม่เป็นธรรมชาติของเขาแต่
ใช่
Aimstar เราเราตอกย้ำว่าเราสร้างเครือข่ายแบบเป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามายังอยู่คนที่เข้ามาใหม่เพิ่มเข้ามายังอยู่คนที่เข้ามาใหม่คนเก่าก็ยังอยู่
อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้แหละค่ะคือจริงๆคุณหมอว่าเราก็คงเติบโตไม่ได้แตกต่างกับคนอื่นเพียงแต่ว่า
ครับ
คนที่อยู่ที่นี่ไม่หายไปไหน
อ่า
คนที่อยู่ที่นี่ยังรู้สึกอยากอยู่ต่ออยากประสบความสำเร็จรักเพื่อนรักสิ่งแวดล้อมรักสังคมอยู่ได้มีความสุขภาคภูมิใจ
ครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาผมเห็นบรรยากาศแล้วดูเหมือนมาอยู่ในครอบครัวนะแม้กระทั่งการตกแต่งออฟฟิศนะฮะคือเข้ามาแล้วรู้สึกโล่งดูแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
สบายๆรู้สึกเหมือนกับมีความอบอุ่นมากกว่ารู้สึกว่ามาที่ทำงาน
ค่ะ มันเหมือนเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะอาจารย์บางคนเวลาพูดถึงธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงก็จะชอบนึกถึงแต่ภาพวิ่งออกไปขายของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่จริงๆของเราเนี่ยเวลาที่เราทำสินค้าแต่ละรายการแต่ละรายการออกมาเนี่ยสินค้ามีเอาไว้ให้ใช้
ครับ
คนในเครือข่ายของเราใช้สินค้านั่นคือการขายตามธรรมชาติของเครือข่ายละ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราวิ่งเอาของออกไปขายเขาออกไปแบบยัดเยียดเขาอะไรอย่างนั้นไม่ถูกวิธีนะคะ
อ่าฮะ ครับ
จริงๆก็คือสินค้าพอสินค้าดีๆออกมาทุกคนต้องการสินค้าทุกคนต้องใช้สินค้าวันนี้ต่อให้ไม่มี Aimstar ทุกคนก็ต้องไปหาซื้อสินค้ามาใช้
ใช่
ชีวิตเราขาดสินค้าไม่ได้เลยค่ะเราต้องใช้สินค้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า
ใช่
Aimstar ทำให้มันง่ายขึ้น
ครับ
ง่ายขึ้นโดยที่เราถ่ายทอดลักษณะของการใช้สินค้าอย่างเป็นธรรมชาติการมีเครือข่ายธรรมชาติของคุณทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ต้องกระวนกระวายว่าจะต้องรีบซื้อสินค้าวิ่งแล้วก็
ครับ
แบบหิ้ววิ่งไปขายใครอะไรเงี้ยไม่มีค่ะเขาเพียงแต่ถ่ายทอดให้เห็นว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายแนวคิดคืออะไร business of your own คืออะไร
ครับ
แล้วทุกคนก็เพียงแต่เป็นตัวของตัวเองในชีวิตประจำวันมันก็เลยทำให้แบบวันธรรมดาธรรมดาของเขามันกลายเป็นวันพิเศษพิเศษขึ้นมานะคะ
ครับนอกเหนือจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยใน step ต่อไปหรือขั้นตอนต่อไปที่ Aimstar กำลังจะเดินเนี่ยไปประเทศไหนบ้างครับ
เอ่อเดือนหน้านะคะเดือนหน้าเราก็จะมีเปิดสาขาที่สหรัฐอเมริกาที่รัฐแค้ลิฟอร์เนียค่ะอาจารย์
ครับ โอ อืม
ซึ่งหลายคนก็บอกคุณหมอแคลิฟอร์เนียนี่ก็คุ้นคุ้นหูอยู่นะว่าจะมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวคุณหมอก็อยากบอกว่าสาธุอย่าเกิดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆก็อยากบอกว่า
ครับครับ
เรามีความรู้สึกว่าบางเรื่องมันเหมือนเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย
ครับ
แต่จริงๆก็อยากจะบอกว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่รุนแรงที่สุดหรอกเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องอื่นๆตามมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกับที่หลายๆคนทราบว่าเราเปิดสาขาอยู่ที่กรุงพนมเปญ
ใช่ใช่ ครับ
ที่ประเทศกัมพูชาตอนช่วงที่เรามีปัญหาระหองระแหงกันกับกัมพูชาหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเราไม่น่าไปเปิดกัมพูชาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณหมอก็อยากบอกว่ามันไม่มีอะไรคอขาดบาดตายหรอกเพราะคนทั้งโลกตอนนี้มันเกี่ยวพันกันจนมันเหมือนกับเป็นคนบ้านเดียวกันไปหมดอยู่แล้ว
กัมพูชาครับ อ๋อ อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีขนาดคนบ้านเดียวกันพี่น้องเราเราก็มีใช่ไหมคะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้พอญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกคนลืมเรื่องกัมพูชาไปละ
ใช่ใช่ธรรมดา ครับ
ถูกไหมคะคือหลายสิ่งหลายอย่างคุณหมออยากบอกว่าชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปธุรกิจ
ใช่
Aimstar ของเราเราก็อยากบอกว่าเราก็ไม่ได้รออะไรเลยนะคะ
ครับ
ทุกอย่างที่มันต้องทำเราก็ทำเหมือนกับที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยงาน
อืม
เอ็กซ์โป
ครับ
เราจัดเมื่อวันเสาร์อาทิตย์
อืม
ที่ผ่านมาว่าเป็นวันเสาร์ที่สิบเก้ากับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบอาจารย์คิดดูสิคะหลายๆคนก็บอกโอ้โหคุณหมอ
เป็นไงบ้าง
จัดวันเสาร์ที่ สิบเก้า ไม่มีคนมาหรอกแถวย่านนั้นด้วยเราจัดที่รอยัลพารากอนฮอลล์ที่สยามพารากอนใช่ไหมคะปรากฏว่าคนมาเต็มแล้วก็เบียดกันคือแทบไม่มีที่ยืนเลยค่ะอาจารย์คืออยากบอกว่าบางอย่างมันไม่ได้มันไม่ได้เลวร้ายหรือไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ อืม อ่าฮะ
ทุกคนที่เขาต้องการชีวิตที่ดีขึ้นต้องการโอกาสต้องการประสบความสำเร็จยังมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วในรอบที่ผ่านมา
ครับ
ในงาน Expo ปกติทุกปีเราก็จะมีจัด Aimstar Charity
Charity ใช่แบ่งปันกันเนาะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์คือเป็นกิจกรรมของมูลนิธิเราที่เราก็จะนำพวกสินค้าแบรนด์เนมอะไรต่างๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วแต่ยังอยู่ในสภาพดีเอาออกมาจำหน่ายแล้วก็รายได้ทั้งหมดปีนี้เราก็รวบรวมกันเพื่อที่จะไปช่วยญี่ปุ่นนะคะเพราะเราเองเราก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะมากหรือน้อยการที่เราได้ช่วยเขาบ้างมันก็เป็นการปลอบประโลมแล้วก็เป็นการให้กำลังใจกันนะนะคะเวลาที่เราลำบากแล้วนึกถึงเวลาคนอื่นเข้ามาช่วยเราเราซาบซึ้งขนาดไหน
อืม ครับ แต่ถูกต้องครับใช่
ความรู้สึกทำนองเดียวกันแล้วก็จัดเป็นแคมเปญ Help Japan ขึ้นมา
อืม
จัดงานเพียงแค่สองวันเราได้ยอดบริจาค สี่แสนกว่าบาทนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ทางมูลนิธิก็บริจาคสมทบเพิ่มจนเป็นหนึ่งล้านถ้วนแล้วก็เดี๋ยวเราเองเราเป็นสมาชิกหอการค้าไทย
ครับ อืม ครับ
ทางหอการค้าเขาก็รณรงค์ให้สมาชิกช่วยกันช่วยญี่ปุ่นกันด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกันกับญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เราเองเราก็จะนำเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปสมทบเพื่อบริจาคให้กับทางญี่ปุ่นต่อไปนะคะ
อืมแสดงว่าเอ่อนอกเหนือจากการทำงานแล้วเราก็ต้องมุ่งถึงสังคมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเองหลักสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้อาจจะอาจจะได้อานิสงส์แบบนี้ทำให้ Aimstar เติบโตได้อย่างก้าวกระโดดถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ คุ้มครองนะคะหลายคนก็บอกว่าคุณหมอเรางานของเราเป็นงานที่ดีมากเลยจริงๆนะคือแบบเราให้โอกาสคนเราช่วยคนเราไม่ทอดทิ้งเขา
ใช่ ครับ
เราไม่ได้เพียงแต่เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในธุรกิจ Aimstar แต่เราพาเขาไปประสบความสำเร็จด้วยอ่ะคุณหมอก็อยากบอกว่าคุณหมอเองคุณหมอก็ขนลุกเลยตอนที่เรากลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยกันหมดทุกคนเลยเนี่ยค่ะ
ครับ ถ้าเกิดคุณหมอกลับช้าอีกสองวันนะเพื่อนผมกลับช้าอีกสองวันปรากฏว่ายังไงรู้ไหมเขาให้ออกมานอนข้างนอกนาริตะแอร์พอร์ตแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็แจกถุงนอน
โอ้โห โอ้โห
จนกระทั่งตีสามตีสี่ถึงจะไล่เข้าไปนอนข้างในจนกระทั่งเขามั่นใจว่าสงบแล้ว ลำบากมากแล้วก็อยู่ที่นั่นอีกหนึ่งคืน
ของเราเรากลับมานี่บิน First Class เราบิน Business Class กันนะคะคือนอนกันกลับมาเลยค่ะห่มผ้านอนกินอาหารแล้วก็หลับตื่นมาก็ถึงเมืองไทย
ครับ ดีฮะ สบายมาก